กรณีถ้าเกิดกู้ร่วมแล้วปรากฏว่ารักพังแยกทางกันเลิกกับแฟนทำยังไงดี สวัสดีครับวันนี้ก็มาตอบปัญหาที่ถามกันมานะครับต่อจากคลิปที่แล้วครับกรณีถ้าเกิดกู้ร่วมแล้วปรากฏว่ารักพังแยกทางกันเลิกกับแฟนทำยังไงดีนะครับจะถอดถอนชื่อออกจากกู้ร่วมได้อย่างไรนะเรามาฟังกันว่าจะมีวิธีไหนบ้างนะครับขอเรียนแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะถอดถอนชื่อออกจากกู้ร่วมพูดได้ง่ายว่าเราไม่อยากจะมีภาระผูกพันกับคนคนนี้และเราไม่อยากยุ่งกับหนี้สินก้อนนี้แล้วนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำคือ1นะครับลองไปยื่นขอถอดถอนชื่อออกจากธนาคารเดิมนะครับกรณีนี้นะครับผู้กู้หลักจะต้องมีเครดิตที่ดีนะครับและพอความหมายคำว่าพอคือรายได้ของคนกู้หลักเนี่ยจะต้องมีความสามารถพอในการผ่อนคนเดียวนะครับตรงนี้ถึงจะสามารถทำให้ธนาคารเนี่ยอนุมัติในการถอดถอนชื่อผู้กู้ร่วมออกย้ำนะครับว่าผู้กู้หลักจะต้องมีรายได้มากพอที่จะผ่อนคนเดียวได้ธนาคารถึงจะอนุมัติให้ถอดถอนชื่อผู้กู้ร่วมออกนะครับอย่างที่2ถ้าอันแรกธนาคารไม่อนุมัติให้ทำอย่างไรนะครับอย่างที่2คือให้เราไปรีไฟแนนซ์คำว่ารีไฟแนนซ์ก็คือย้ายธนาคารนั่นเองย้ายธนาคารที่จะเป็นหนี้นั่นเองนะครับ กรณีนี้นะครับเป็นเสมือนการขอยื่นกู้ใหม่แต่ใช้คนกู้เพียงคนเดียวนั่นก็คือคนกู้หลักนั่นเองนะครับถามว่าทำอย่างไรอย่างเช่นสมมุติว่าเราเป็นหนี้ธนาคารสีม่วงนะครับเราต้องการถอดถอนชื่อผู้กู้ร่วมออกเราก็รีไฟแนนซ์อาจจะไปอยู่ธนาคารสีส้มธนาคารสีเขียวนะครับถ้าเกิดธนาคารสีส้มหรือสีเขียวเขาอนุมัติใช่ไหมครับชื่อของเราที่เป็นผู้กู้ร่วมชื่อของเราที่เป็นผู้กู้ร่วมเนี่ยก็จะหายไปนะครับกรรมสิทธิ์ก็จะกลายเป็นของผู้กู้หลักคนเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนเดิมเลยครับคนกู้หลักจะต้องมีเครดิตที่ดีและมีความสามารถในการกู้คนเดียวนะครับส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยผ่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตอนที่เรากู้ด้วยกันเนี่ยเรากู้ร่วมคือการเอารายได้2คนเนี่ยมารวมกันเพื่อให้ได้บ้านตามที่เราต้องการแต่พอจะไปแยกปุ๊บใช่ไหมครับรายได้ของคนคนเดียวมันไม่พอนะครับข้อ1กับข้อ2เนี่ยก็จะไม่ค่อยผ่านหรือว่าพูดง่ายๆว่าเราจะถอดถอนชื่อผู้กู้ร่วมไม่ค่อยออกเลยนะครับก็เลยมีข้อ3ครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยขอถอดถอนชื่อก็ไม่ได้นะครับเรารีไฟแนนซ์ก็ไม่ได้อันที่3ก็คือการประกาศขายคือช่องทางออกที่ดีที่สุดคือขายทรัพย์นี้ออกไปเลยเพื่อตัดปัญหาเรื่องการเป็นภาระหนี้ผูกพันนะครับแต่ถ้าเราจะประกาศขายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก็คือว่าเราจะต้องทำสภาพทรัพย์ของเราให้สมบูรณ์ให้น่าอยู่เราจะต้องมีการรีโนเวทมีการตกแต่งให้ดีนะครับถ้าเป็นคอนโดเราก็ต้องทำห้องให้สวยงามพร้อมอยู่สิ่งที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราอยากจะขายอย่าลืมนะครับว่าการขายอสังหาริมทรัพย์ไม่ใช่ว่าเราประกาศวันนี้แล้วพรุ่งนี้ขายได้มันใช้ระยะเวลาสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องรอนิดนึงแล้วแต่งห้องแต่งบ้านให้สวยงามพร้อมอยู่และราคาที่ขายจะต้องเป็นราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดนะครับย้ำว่าต้องต่ำกว่าท้องตลาดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าลูกค้าที่เขามาซื้อเนี่ยเขามีตัวเลือกถ้าราคาของเราต่ำกว่าท้องตลาดตัวเลือกในการที่ลูกค้าจะเลือกเนี่ยมันจะง่ายเป็นไงครับสำหรับเรื่องของการอยากจะถอดถอนชื่อผู้กู้ร่วมยากไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีกระบวนการของมันท่านใดมีปัญหานี้อยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับค่อยๆแก้ค่อยๆทำไป นะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวฝากติดตามมารับชมกันและกรณีถ้าเกิดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคำถามในเรื่องของอสังหาอย่ารีรอที่จะถามผมนะครับสามารถถามได้ทุกคำถามผมยินดีตอบครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากสวัสดีครับ